ครับสวัสดีครับพบกับรายการสาระน่ารู้ by V-tech กันนะครับ ผมช่างฟอร์ดนะครับบริษัท V-tech ครับ
ผมช่างพีทครับบริษัท V-Tech ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกร็ดสาระน่ารู้นะครับในเรื่องของปั๊ม PV 22กันนะครับหรือว่ามอเตอร์ MF 22กันนะครับซึ่งใช้ชุดโรตารี่เป็นตัวเดียวกันนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดสังเกตกันนะครับว่าชุดโรตารี่ของทั้งปั๊มและมอเตอร์2ยี่ห้อนี้นะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับและเราควรสังเกตจุดไหนบ้างนะครับในการที่เราจะเปลี่ยนชุดโรตารี่นะครับ
และก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามเพจ Facebook และ YouTube นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปพบกันในเนื้อหาครับ
ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหานะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าปั๊ม Daikin PV รหัส 22 นะครับ กับมอเตอร์ไฮดรอลิก MF 22 นะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ด้านขวามือนะครับผม ที่รูปขึ้นมานะครับจะเป็น ปั๊ม Daikin PV 22 นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับรูปที่ขึ้นมาสักครู่นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ เป็นรหัส MF 22 นะครับ ปั๊มกับมอเตอร์ทั้ง2รหัสนี้นะครับจะใช้ชุดโรตารี่เหมือนกันนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูชุดโรตารี่นะครับ ชุดโรตารี่นี้นะครับจะอยู่ในปั๊ม PV 22 และมอเตอร์ MF 22 นะครับ ซึ่งชุดโรตารี่นี้นะครับจะใช้เหมือนกันนะครับยกเว้นวาล์วเพจนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์มันจะหมุนทั้งสองทางนะครับ แต่ถ้าเป็นปั๊มนะครับมันจะหมุนได้แค่ทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ เราจะเปลี่ยนชุดโรตารี่ควรสังเกตจากจุดไหนได้บ้างนะครับ ครับเราไปชมกันเลยครับ
จุดสังเกตชุดโรตารี่ปั๊ม PV 22 และมอเตอร์ MF 22 จะมี 3 ชิ้นหลักๆที่ต้องทำการสังเกต 1. บล็อก 2. เพจทองเหลือง 3. วาล์วเพจ จุดสังเกตที่ 1 บล็อก ภาพด้านซ้ายจะเป็นบล็อกแบบรูเล็ก ภาพด้านขวาจะเป็นบล็อกแบบรูใหญ่ ให้เลือกใช้ ตามบล็อกแบบเดิมที่ติดกับตัวปั๊มมา จุดสังเกตที่ 2 เพจทองเหลือง ภาพด้านซ้าย จะเป็นเพจทองเหลืองแบบรูเล็ก ภาพด้านขวา จะเป็นเพจทองเหลืองแบบรูใหญ่ ให้เลือกใช้เพจทองเหลืองให้ตรงกับ ขนาดของบล็อก ที่เลือกใช้ จุดสังเกตที่ 3 วาล์วเพจ ภาพด้านซ้ายมือจะเป็นวาล์วเพจของมอเตอร์ MF22 จะสามารถหมุนได้ทั้งสองทิศทาง ภาพด้านขวามือจะเป็นวาล์วเพจของปั๊ม PV22 สามารถหมุนได้ทั้งซ้ายและขวาขึ้นอยู่กับ การหมุนของปั๊ม แต่จะสามารถหมุนได้ทิศทางเดียว
ในคลิปเราก็ได้ รู้กันไปแล้วนะครับ จุดสังเกตในการที่เราจะสังเกตนะครับ ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนชุดโรตารี่ใหม่นะครับ เราควรสังเกตนะครับ3ชิ้นนี้ให้ดีนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูในหลักการดูนะครับ ว่าถ้าหาก เราซื้ออะไรมาแล้วเนี่ย แล้วมันผิดรุ่นกันนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ สังเกตที่ตัวบล็อกนี้นะครับ ตัวบล็อกนี้เนี่ยจะเป็นรูใหญ่นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูใหญ่ ในกรณีนี้สมมุติว่าเราซื้อตัว bearing plate มาผิดรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับเป็นรูเล็ก ถ้าเป็นบล็อกที่เป็นรูเล็กก็จะเป็นรูเท่านี้นะครับ ถ้าในกรณีที่ สังเกตนะครับว่า ตัว bearing plate เนี้ยรูมันจะเล็กกว่า และมันจะทำให้ตัวรูที่รูบล็อกเนี่ยครับ สังเกตข้างในนี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงรู ของตูดบล็อกเนี่ยมันจะเกยขึ้นมานะครับ และ ตรงช่วงของเนี้ย มันจะมีช่วงที่มันเกยกันนะครับ ในกรณีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ร่วมกันไปเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่สามารถทำแรงดันได้นะครับ เพราะว่าแรงดันมันอาจจะรั่วบริเวณของใต้ส่วนนี้ได้นะครับ ที่มัน วิ่งหากันได้นะครับ เพราะว่าร่องนี้มันเล็กกว่า อันนี้มันใหญ่กว่านะครับ บางทีมันอาจจะวิ่งหากันได้นะครับ กับอีกในหนึ่งกรณีก็คือ ถ้าเป็นบล็อกเล็กแต่ไปใส่ตัว bearing plate ใหญ่เนี่ยก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ว่าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอย่างในภาพนี้นะครับ โอเค สำหรับตัว วาล์วเพจนะครับผมอธิบายซ้ำกับช่างพีทอีกทีนึงนะครับวาล์วเพจตัวนี้จะเป็นวาล์วเพจของมอเตอร์ MF22 นะครับ ซึ่งวาล์วเพจตัวนี้เนี่ยจะหมุนได้2ทิศทางนะครับ หมุนได้ทั้งขวาและซ้ายนะครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยหมุนได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ส่วนถ้าเป็นปั๊ม PV นะครับ ปั๊ม PV เนี่ยจะถูกกำหนดว่าปั๊มตัวนั้นหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับ ถ้าปั๊มตัวนั้นหมุนขวาเนี่ยก็จะเป็นดังลูกศรนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะวิ่งอย่างนี้นะครับ นี่หมุนขวานะครับ ปิดตัวนี้ไปนะครับ มันจะหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนขวา แต่ถ้าเป็นหมุนซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยจิกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุนซ้ายนะครับ ก็ในส่วนของวาล์วเพจเนี่ยก็จะมีแบบนี้นะครับ เอาวาล์วเพจของปั๊มมาใส่มอเตอร์ได้ไหมใส่ได้ แต่การใช้งานอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพ เอาวาล์วเพจของมอเตอร์ไปใส่ปั๊มได้ไหมก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าการทำงานก็อาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ใช้อะไหล่ที่ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ตรงของเดิมนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการ เรียนรู้ในส่วนของ เกร็ดความรู้ไปแล้วนะครับว่าเราควรสังเกตที่จุดไหนบ้างนะครับของตัวชุดโรตารี่นะครับก็ถ้าหากชอบนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์นะครับและกดแชร์นะครับผมเพื่อเป็น แนวทางให้กับผู้อื่นด้วยนะครับ วันนี้ผมทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย